หลังจากพ้นกำหนดมาหลายวันที่ชาวเขมรต้องอพยพออกจากพื้นที่บ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้ว กลับไม่ได้รับการตอบสนองใดๆ สุดท้ายไม่มีเหตุปะทะกัน ฝ่ายกัมพูชามากันแค่หยิบมือไม่กล้าหือ เป็นไปได้ว่าทหารไทยโดยกองกำลังบูรพากองร้อยคอฟอและฝ่ายปกครองยังคงตรึงกำลัง อีกทั้งพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งประกาศกร้าวพร้อมปฏิบัติการเด็ดขาดในช่วงเวลาที่ได้เปรียบ ที่สำคัญพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยว่าพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับตำรวจในพื้นที่ทั้งตำรวจภูธรภาคสองตำรวจตระเวนชายแดนและหน่วยที่เกี่ยวข้องให้ร่วมยุทธการกับกองทัพเพื่อรักษาแผ่นดินไทยรักษาอธิปไตยของชาติปฏิบัติตามกฎหมายยุทธวิธีตามมาตรฐานสากลคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกนายพร้อมกำชับผู้บังคับบัญชาหน่วยในพื้นที่ดูความพร้อมของยุทโธปกรณ์กำลังพลในการออกปฏิบัติการและการข่าวที่แม่นยำป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบเตรียมความพร้อมดูแลประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงรองรับทุกสถานการณ์โดยย้ำว่าหากมีการกระทำใดที่ละเมิดกฎหมายไทยจะต้องดำเนินคดีอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ส่งตำรวจควบคุมฝูงชนหรือคฟหกกองร้อยหรือ หนึ่งพันยี่สิบ นายจากตำรวจภูธรภาคสองสนับสนุนกำลังของกองทัพในการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ขณะนี้มีความพร้อมแล้วในการปฏิบัติงาน ล่าสุดพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยกำลังพลเมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่บริเวณบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าไปดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้มามอบของและกล่าวให้กำลังใจกับกำลังพลพร้อมให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องกำลังใจเป็นสิ่งแรกที่เราต้องถามและตอนนี้ทุกคนมีกำลังใจดีมากมีความพร้อมในการปฏิบัติงานส่วนเครื่องมือเครื่องใช้เราก็ได้มีการประชุมกับตำรวจที่กรุงเทพมหานครเตรียมพร้อมเครื่องมือทุกอย่างเพื่อนำของที่มีประสิทธิภาพจริงๆเข้ามาเสริมซึ่งไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสำหรับการปฏิบัติงานตามที่ศาลได้สั่งการได้ร้องขอตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกเมื่อถามว่าเหตุการณ์ที่ชาวกัมพูชาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาได้นำมาถอดบทเรียนอย่างไรบ้างผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าถอดบทเรียนทุกขั้นตอนซึ่งเชื่อว่าฝ่ายตรงข้ามก็จะทำเช่นกันและมียุทธวิธีสลับซับซ้อนมากขึ้นแต่เราก็ต้องถอดบทเรียนเพื่อเตรียมในรายละเอียดต่อไป ตำรวจเรามีความพร้อมเพราะมีการหารือร่วมกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดตลอดและตำรวจเราก็อยู่ภายใต้ยุทธการของทหารจึงต้องรอคำสั่งจากทหารตามกฎอัยการศึกซึ่งทางออกร่วมกันคือการเจรจาแต่ถ้าเจรจาไม่ได้ก็ต้องใช้กฎหมายนำซึ่งก็มีกฎหมายหลายฉบับหลายมาตราล่าสุดทราบว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้พูดคุยกับฝ่ายปฏิบัติการเตรียมการอย่างรอบคอบมากขึ้นทุกระดับแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้กล่าวทิ้งท้ายว่าอยู่มานานพูดคุยกันรู้เรื่องก็รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ต้องบังคับใช้กฎหมายเพราะนี่คือพื้นที่ผืนแผ่นดินไทยของเราซึ่งไม่ได้อยู่ในเขตพิพาทด้วยเราจำเป็นต้องผลักดันและรักษาอธิปไตยผืนแผ่นดินไทยตำรวจก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการรักษากฎหมายและบังคับใช้กฎหมายตำรวจต้องทำงานเป็นสองส่วนทั้งแนวหน้าและแนวหลังต้องดูแลและเคลื่อนย้ายประชาชนขณะเกิดสถานการณ์ส่วนเรื่องการจับแรงงานลักลอบข้ามแดนก็จะดำเนินไปตามกฎหมายไทยก่อนที่จะผลักดันกลับทันทีจะไม่ได้เป็นภาระในการดูแล
ตำรวจเรามีความพร้อม ผมก็ได้ยืนยันกับ ท่านผบ.สูงสุดกับทหารผบ.ทหารแล้วว่าเรามีความพร้อมแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราอยู่ภายใต้ยุทธการของทหารนะครับ ก็รอคำสั่ง ต่างๆที่จะปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ ตามกฎอัยการศึกครับ เพื่อ รักษา ผืนแผ่นดินไทย และก็อธิปไตยของเรานะครับ ไม่ว่า อย่างไรก็ตามครับผมสำหรับผมที่เป็นผบ.ตร.เนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่พูดคุยกันได้ก็คือการเจรจา แต่ถ้าเจรจาไม่ได้ก็ต้องใช้กฎหมายนำ เรารับทราบแผนทุกขั้นตอนแล้วนะครับ แล้วก็มีความพร้อมที่จะ ปฏิบัติ ในการปกป้องอธิปไตยของเรานะครับ อออยู่มานาน พูดกันรู้เรื่องก็รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่องก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย เพราะนี่คือ พื้นที่แผ่นดินไทยของเรา ซึ่ง ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในเขตที่เป็นเรื่องพิพาทด้วย นะครับ ถ้า เราจำเป็นต้อง ผลักดันและรักษาอธิปไตย ผืนแผ่นดินไทย ตำรวจก็พร้อมที่จะปฏิบัติในการรักษากฎหมาย และบังคับใช้กฎหมาย
ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้มีโอกาสหารือกับพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งและร่วมตรวจเยี่ยมกำลังพลด้านแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้ยืนยันความพร้อมในการบูรณาการกับทุกภาคส่วนราชการในการปฏิบัติและการบังคับใช้กฎหมายรวมถึงการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติทั้งนี้แม่ทัพภาคที่หนึ่งได้ติดตามรับทราบความห่วงใยและความคาดหวังของมวลชนทั้งภายนอกพื้นที่และประชาชนในพื้นที่ขอขอบคุณที่เชื่อมั่นและให้กำลังใจ ในการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่หนึ่งและทุกส่วนราชการตลอดจนประชาชนจิตอาสาถือเป็นพลังใจที่มีค่าให้ทหารเดินหน้าปกป้องแผ่นดินไทยอย่างถึงที่สุดขณะเดียวกันกองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังบูรพาและหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดก็ได้ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในพื้นที่ปฏิบัติการบ้านหนองหญ้าแก้วตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วอีกจำนวนสองทุ่นเป็นระเบิดชนิดอยู่กับที่ เอ็ม เอ็น เจ็ดสิบเก้า จำนวนหนึ่งทุ่นสภาพพร้อมทำงานและใกล้กันพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดระเบิดอยู่กับที่ พี เอ็ม เอ็น จำนวนหนึ่งทุ่นสภาพพร้อมใช้งาน โดยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดได้ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งสองทุ่นตามขั้นตอนปฏิบัติเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติภารกิจมา วันที่ สิบถึงสิบสาม ตุลาคมตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรวมแล้วเจ็ดทุ่นแยกเป็นชนิดระเบิดอยู่กับที่ พี เอ็ม เอ็น สภาพพร้อมใช้งานหกทุ่นและทุ่นระเบิดชนิดอยู่กับที่ เอ็ม เอ็น เจ็ดสิบเก้า สภาพพร้อมใช้งานอีกหนึ่งทุ่น
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ